ร้านนี้นะคะ จริงๆก็เกิดขึ้นจากการที่เราชอบเที่ยวร้านเหล้าในสไตล์ที่แบบที่เราชอบนะคะ แล้วเผอิญจังหวัดที่เราอยู่เพชรบุรีมันไม่มีร้านสไตล์แบบนี้ ประกอบกับชื่อนะคะ มาจากเป็นบ้านของอาม่าที่หลานเรียก ก็เลยมาตั้งชื่อว่าเป็นบ้านม่า แล้วก็เปิดร้านเหล้าในสไตล์ที่เราชอบ ด้วยความที่ร้านเราอะค่ะตอนแรกค่อนข้างแคบ แล้วก็รองรับลูกค้าได้จำนวนไม่ค่อยเยอะค่ะ เราอยากให้ลูกค้ารู้สึกสบายนั่งสบายโปร่งขึ้นที่กว้างกว่าเดิม ก็เลย renovate ร้านใหม่ค่ะ ด้วยความที่เรารู้จักศิลปินหลายๆท่านนะคะ ก็จะได้คำแนะนำจากพี่ๆในวงการเพลงหลายๆคนนะคะ ว่าเออเครื่องเสียงควรจะเป็น VL นะคะ เป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะ ใช้งานง่าย เข้าถึงง่าย คุณภาพค่อนข้างดี
วันนี้ทาง VL เราได้มาทำการติดตั้งระบบเสียงให้กับร้านบ้านม่า ซึ่งเป็นร้านแรกในจังหวัดเพชรบุรีที่ใช้ VL ทั้งระบบ ในส่วนของการติดตั้งในร้านนี้นะครับผม โดยเราจะเลือกใช้ลำโพงทั้งหมด สอง ซีรีส์นะครับ ก็จะมี VEDA Series แล้วก็ VIVA Series นะครับผม ในส่วนของ Power Amp เราจะใช้รุ่น หนึ่งหมื่นสี่พัน สองแท่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี เอส พี ในการจัดการระบบทั้งหมด เราจะใช้เป็นรุ่น สี่สิบแปด เอฟ ครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะต้องหาจุดแขวนลำโพงของร้านก่อน ซึ่งทางร้านตั้งเวทีอยู่ตรงมุมร้านพอดี มันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ อันนี้จะเป็นการแขวนที่ค่อนข้างยากนิดนึง เราจะต้องหา center ของเวทีก่อน แล้วเราจึงจะกำหนดจุดติดตั้งลำโพง พี เอ ได้ พอเราได้จุดตำแหน่งของลำโพง พี เอ ทั้งสองด้านแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการแขวนลำโพง พี เอ นะครับ เราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อน ในความยากของการแขวนในครั้งนี้ก็คือเราจะต้องเอาลำโพงขึ้นไปแล้วเราไปเปลี่ยนใส่ span set ด้านบนเลย หลังจากเราเปลี่ยน span set เสร็จ เราจะทำการวัดความสูงของลำโพง พี เอ ก็คือเราจะเอาสายวัดไปติดที่ลำโพง พี เอ ตัวแรกของไฟบาร์ครับ ติดด้านบนของลำโพงนะครับ วัดจากลำโพงถึงพื้นให้ได้ระยะที่เรากำหนดหรือที่เรา simulate มาในโปรแกรม หลังจากที่เราได้มุมก้มรวมของลำโพง พี เอ ทั้งหมดแล้ว เราก็จะไปติดตั้งในส่วนอื่นต่อไปเลยครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นลำโพง delay ถามว่าทำไมเราต้องติดลำโพง delay ครับ เพราะว่ารูปแบบของร้านจะเป็นตัว L ซึ่งลำโพง พี เอ ไม่สามารถเก็บได้ทั้งหมด เราเลยจำเป็นจะต้องติดลำโพง delay ในส่วนที่ พี เอ เก็บไปไม่ถึงนะครับ
ทีมช่างกับทีมเครื่องเสียงของ VL ใส่ใจมาก ดีมากค่ะ รู้ตั้งแต่ตอนติดตั้งเลยว่าแค่แบบสองเซนหรือเซนหนึ่งทางช่างกับทางเทคนิคก็ไม่ยอมเลย ก็ต้องทำกันใหม่ ซึ่งเราค่อนข้าง ดีใจแล้วก็โอเคมากๆกับทีมช่างกับทีมเครื่องเสียงของ VL ค่ะ ดีขึ้นมากค่ะ ดีขึ้นมากจากร้านเก่าด้วยความที่ร้านเก่าเราไม่ได้มีเทคนิคอลขนาดนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นร้านใหม่ขึ้น แล้วก็มีทีมช่างจาก VL ที่มีความเชี่ยวชาญโดยตรงมาทำให้ ก็ดีขึ้นมากๆ ภูมิใจดีใจแล้วก็แบบโอเคมากๆการเสียงตอนนี้
ก็มันคิดถึงเธออยากกอดกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาใต้ท้องฟ้าดูดาว